สุกแล้วละมาตักใส่จาน สุกแล้วสุกแล้ว สุกสุกแล้วสุกแล้วตักใส่จานก่อน โอ้ยน่าแซ่บน่าแซ่บ ตามาเอาเด้อ เสร็จแล้วมาเอามาเอา ก๋วยเตี๋ยว นี่ มาเอาเด้อมาเอาเด้อ โอ้เส้นมันหลายจังเนาะบาดนี้ เออ เออ มาเอามาเอามาเอา สดร้อนๆก๋วยเตี๋ยวยาย เย้เป็นตาแซ่บคัก อ้าว ชิมดูถ้าไม่อร่อยก็ปรุงอีกยายก็ว่าอร่อยแล้วเด้ เอาถ้วยยายก่อน สดร้อนๆเอาถ้วยก่อน เอ้ย มามาโอ้ยอันนี้ถ้วยของยาย ตักให้ตาแล้ว น้องเอ้ยมากินนำกันเด้อ นี่ โอ้ยเต็มถ้วยอยู่เด้อล่ะ โอ้เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มามามากินนำกัน เดี๋ยว ลงไก่ๆกันเนาะพี่น้องเนาะ นำกันเด้อป่านนี้ ขยับกล้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มามากินนำกันบัดนี้ เฮ้ยน่าแซ่บน่าแซ่บ น่าแซ่บพี่น้องเอ้ย เด้อมาเด้อกินกับยายเด้อ เอ้ยน่าแซ่บอีหลีแหละเด้อ เดี๋ยวขยับกล้องก่อน ขยับกล้องก่อน อุ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อกินก๋วยเตี๋ยวนำกันพี่น้อง นี่ มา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  กินนำกันพี่น้อง มา ลองชิมดู ก๋วยเตี๋ยวฝีมือตัวเอง นี่ นี่มากินเด้อ ก๋วยเตี๋ยวจำเป็นพี่น้อง มาสดก่อน เออ เอากล้องมาใกล้ๆก่อน กินให้พาเพื่อนๆกินจะแป๊บหนึ่งเนาะจ้า แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ไม่ได้นานหรอกจ้า นะ ซดมามามาซดก๋วยเตี๋ยว โอ้ยพี่น้องอย่างแซ่บเลยเด้ ตอนหมูเน้นๆเลย ให้เบิ่งอีกรอบนึงก่อน ต้มหมี่จ้า เขาว่าต้มก๋วยเตี๋ยวแหละเด้อ ซดดูก่อน โอ้ยเยี่ยมเลยพี่น้องแซ่บแซ่บ แซ่บอยู่แซ่บแซ่บ แซ่บคักแซ่บคัก พริกผงใส่อีกหน่อยนึงปะ อุ๊ยอร่อยจนดกเลย อร่อยจนดกเลยพี่น้องเอ้ยมากินกับยายเด้อยายตาพาเพลินจ้า วันนี้ยายมาต้ม ก๋วยเตี๋ยวกินจ้าต้มหมี่พี่น้องเอาง่ายๆเนาะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวบ่บ่มีก๋วยเตี๋ยวแล้ว ก็เลยมาต้มมาเองพี่น้องมันกลายเป็นต้มหมี่เนาะใส่หมูสับก็ด้วยเฮ็ดก็ว่าก็ได้เนาะมา เออเยอะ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 จ้า เด้อมาเด้อมาเด้อ ร้อนก็ร้อนเด้อนี่ อืม อู้แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บคือกันตัวนี่ปานใดเนาะ อ่ะพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวนำกันเด้อแซ่บๆนำกันจ้า กินแบบบ้านๆสไตล์ยายพัดจ้า ไม่มีอะไรมากมายเดี๋ยวจะง่ายๆสไตล์ยายพัด ทำอะไรทำง่ายๆนะจ้ากินจ้า อืม โอ้ยแซ่บ โอ้ยแซ่บดีพี่น้อง ตอนเช้าเด้งสองโมงเด้งสองโมงเช้า วันที่ยี่สิบแปดจ้ามากินก๋วยเตี๋ยวกับยายพัดเด้อพี่น้องเด้อมากินต้มหมี่กับยายพัดจ้า ยายพัดมาต้มหมี่กินเองวันนี้โอ้ยน่าแซ่บหลายจากแซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ยมา เดี๋ยวมาเด้อ มักร้อนเนาะเพิ่งปรุงมาใหม่ๆเนาะร้อนตัว <laughs> กินร้อนที่ใดเนาะ เป่าก่อนเนาะ กินจะได้มีแรงพี่น้องเอ้ยคนเฮาถ้าบ่กินบ่มีแรงหรอกเด้อืม กินเพื่อเอากำลังเรียกกำลังกลับคืนมาสู่ร่างกายของเราเนาะพี่น้องเนาะเออ ยามเรานอนเราก็นอนหลับกินเช้าเราก็กินเติมพลังพี่น้องเออถ้าไม่กินก็ไปไหนมาไหนบ่ได้ดอกเด้บ่มีแรงเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นเติมเลี้ยงร่างกายเราไว้นะพี่น้องเนาะเอออยู่กับเขาไปโดนๆเนาะเราอาศัยเขาอยู่อาศัยร่างกายอยู่เพราะฉะนั้นเช้ามาเราก็ต้องหาอะไรเลี้ยงเขากินเนาะพี่น้องเนาะเออ กินแล้วจะได้มีแรงไปจะพูดเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยมามามาอย่าคุยหลายยายจ้ะ กินก่อนบัดนี้ เด้อ ร้อน อืม โอ้ยทั้งแซ่บทั้งฮ้อน เอ้ยแซ่บแต่ว่า ใครต้มวะนี่ เอ้า ตัวเองต้มจำไม่ได้นี่ยาย โอ้จำไม่ได้เว้ยสมอง สมองมันเสื่อมหมดแล้ว เพื่อนๆเบิดสุผู้สุคนสุบ่อนสุหม่องจ้า มากินนำยายเด้อมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามรับชมรับชมให้กำลังใจตากับยายยายก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็เออ เป็นครอบครัวเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะกินอีกคำหนึ่ง จะได้ปิดกล้อง ว้ายมาเด้อบัดนี้โอ้ยมาเยอะๆจ้าร้อนหุยๆเลยเห็นบ่ เบาๆมันก็ร้อนเนาะ อืม แซ่บอีหลีตัวนี่เห็นแต่ว่าก็ได้เนาะ เอ้ยมีแฮงมีแฮง ขอบคุณร่างกายนะที่ที่ลำที่ทำให้เรายังมี ลมหายใจอยู่เช้านี้ก็ขอขอบคุณร่างกายตัวเองเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหัวใจตัวเอง ขอบคุณร่างกาย ที่เขายังอยู่กับเราเนาะ อีกคำหนึ่ง โอ้ย สุดยอดเลยก๋วยเตี๋ยวยายพัดไหม <laughs> อีกคำหนึ่งนะ อีกคำหนึ่ง เพื่อเพื่อนๆสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาให้กำลังใจกับยายพัดเนี่ยยายพัดก็ดีใจหลาย ยายพัดก็ดีใจหลายที่เพื่อนๆมาเบิ่งยายพัดเนาะยายพัดขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้า เหนือคำจะบรรยายจ้า โอ้ยมีแฮงจ้าขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อป้องปายเด้อสุผู้สุคนสุบ่อนสุหม่องพี่น้องเอ้ย ยายพัดก็ขอขอบพระคุณหลายๆ อืม ที่ติดตามยายพัดและให้กำลังใจยายพัดมา มาตลอด ยายพัดก็ขอ ซาบซึ้งในน้ำใจของพี่น้องสุผู้สุคนนะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้า เดี๋ยวไปกินต่อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า